และแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยนิวก็ยังคงมี voucher มาแจกกันด้วยนะคะ ปีหน้าสีนี้มาแน่คือ Berry Parade ปีนี้เนี่ย Y2K มาแรงมากๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ คุณผู้ชมชาวช็อปตามปี้ทุกคนนะคะ ปีนี้ 2022 แล้ว ต้อนรับเข้าสู่รายการช็อปตามปี้วันนี้นะคะ ต้นปีแบบนี้ เราจะต้องมาอัปเดตในเรื่องของเทรนด์เสื้อผ้าในเรื่องของสีต่างๆ ที่เราจะหาทำตลอดทั้งปี เราไม่ได้มาตัวเปล่า เรายังคงมี voucher มาแจกด้วยท้ายคลิปของเราแต่จะทำอย่างไร ห้ามกอข้ามไปดูตรงนี้ให้จบก่อนเดี๋ยวตอบคำถามไม่ได้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอัปเดตเทรนด์สีกันก่อนเลยจ้า คุณผู้ชมจ๋าปีนี้มีทั้งหมด 7 สีนะคะ ซึ่งคุณก็สามารถจะเลือกใส่ได้ทั้ง 7 วันเลยนะคะ แบบไม่ซ้ำสำหรับสีแรกชื่อว่า Anise Flower ค่ะ สีนี้เนี่ยจะเป็นสีเหลืองโทนตุ่นนะคะ ตุ่นไปทางสว่าง งงใช่ไหมล่ะ นู่นไงคะ เอาขึ้นให้แล้ว นั่นแหละคือสีนี้ เขาบอกว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีของความจิตใจดี ปฏิบัติจิตใจให้ผ่องใส สีต่อไปเป็นชื่อสีที่อลังการมาก Stratosphere มันจะเป็นสีฟ้าโทนฟ้า อยากรู้เป็นไงเงยหน้ามองท้องฟ้าสักพัก สิ่งที่เห็นนะจะไม่สีฟ้านะ จะเป็นสีดำเพราะหน้ามืด <laughs> มันก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าแบบฟ้าผู้ดี ฟ้าพิมถา ฟ้าอ่อนโยนอย่างเงี้ย ฟ้าแบบว่าฟ้าแอปทักษะออน ฟ้าไม่พูด สีของนวัตกรรม แล้วก็ภูมิปัญญาที่ล้ำเลิศอลังการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็ทันสมัยด้วย ต่อไปนะจ๊ะ เป็นสีม่วงจ้ะ แต่อย่าเรียกว่าม่วงมันไม่เก๋ต้อง purple rose อ่านปากนิชานะคะ purple rose มันเป็นม่วงโทนแบบว่า ลาเวนเดอร์ที่เริ่มแห้ง จะเป็นม่วงอ่อนลงมา และพาเทลจางๆ สีม่วงนี้นะคะเป็นตัวแทนของความสร้างสรรค์ ต่อไปนะคะ Radiant Yellow ไม่ใช่เหลืองธรรมดา ก็คือเป็นตัวแทนของความมั่นใจ มั่นหน้ามั่นโหนก เป็นดอกทานตะวันที่โตในล็อตแรกที่แบบว่าวิตามินยังแน่นอยู่แล้วกลีบยังเหลืองสนั่น และต่อมานะคะ ชื่อสีว่า Acid Lime Acid Lime นะคะ เป็นตัวแทนของความซาบซ่าความแซบหลังจากปีที่แล้วเราอาจจะหม่นหมองจากโควิดมาแบบ 2 ปีแล้วคุณผู้ชมนั่งยมตัวหดเหี่ยวหมดแล้ว ตอนนี้ค่ะเราต้องกลับมาผงาดค้ำโลกสู้กับมัน เอาปะล่ะโควิด และอีกหนึ่งสีนะคะก็เป็นสีที่น่ารักตาแตกมากๆนะคะ คือสี Festival Fuchsia นั่นเองนะคะ สีนี้นะคะใครที่เป็นคนมีเรื่องราวในใจใส่เสื้อสีนี้ไปค่ะ เพราะมันเป็นตัวแทนของการปลดปล่อย อยากมีกิจกรรมอะไรที่ปลดปล่อย ใส่สีนี้ไปเลยค่ะ ต่อมาคือสีจาว่าจ้ะ สีนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนน้ำตาลเทาปนๆกันนะคุณผู้ชมมันจะแบบว่าหม่นๆ สีนี้เป็นตัวแทนของวัฏจักรธรรมชาติและความร่วมสมัย ถ้าคุณไม่เข้าใจถูกแล้วค่ะนิวก็ไม่เข้าใจ ก็ใส่แล้วก็ดูมีพลังดี อาจจะรู้สึกว่าสงบร่มเย็นเพราะมันมีธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง และสีล่าสุดที่เขาเปิดตัวมาตอนช่วงเดือนที่แล้วว่าปีหน้าสีนี้มาแน่คือ Very Party สีนี้จะเป็นสีโทนแบบว่าม่วงๆอมกับน้ำเงิน แต่อย่างที่บอกคล้ายๆกับเมื่อกี้ไม่รู้ใครอมใครก่อนนะคะ แต่ก็รวมๆกันแล้วก็ออกมาในเฉดเดียวกัน ซึ่งสีนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของความกล้าหาญแล้วก็ความสดใสความคิดสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ ในเรื่องของสีรู้กันไปแล้วต่อมาเรื่องของเสื้อผ้า ปีนี้เนี่ย Y2K มาแรงมากๆ คล้ายๆ 2PM ไม่ใช่ ก็เป็นเทรนด์ประมาณว่าในยุค 90 ถึง 2000 และ 6 สิ่งที่เป็น signature ของ Y2K มีดังนี้ 1. รองเท้าส้นตึก 2. เสื้อ crop 3. กางเกงเอวต่ำ 4. วิบวิบวับวับ 5. โครเชต์และ 6 ค่ะ เสื้อผ้าที่มีเชือกผูก สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราถือว่าเป็น Y2K ซึ่งวันนี้เราจะไปสรรหามาจาก Shopee แล้วก็มาเสิร์ฟคุณผู้ชมกัน เอามา mix and match กันในแต่ละชิ้นเนี่ยราคาหลัก 10 หลักร้อยเท่านั้น มาเราจะเป็นคนจ้าบกันถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มแต่งตัวกันเลยจ้า คุณผู้ชมจ๋านี่เลยค่ะ แต่ละสิ่งเหล่านี้ตามเทรนด์ที่เราบอกไปเลยว่า 6 อย่างสำหรับ Y2K มันมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราจะไปใส่ลุคแรกกันเลย เริ่มจากนั่งก่อนจ้ะลุกไม่ได้แอะ สีนี้ก็จะเข้าไปทางโทนของ acid lime นะคะ ที่เราได้แนะนำไปตอนแรกนั่นเอง แล้วก็แน่นอนว่ารองเท้าส้นตึกนี่เลยนะคะเป็นเกือบจะอพาร์ตเมนต์แหละ แต่ว่ามันเป็นแค่แฟลตเพราะว่ามันไม่สูงเท่าไหร่ ใส่สบายกว่าที่คิด แล้วราคาก็ประมาณ100
Okay.
กว่าบาทเท่านั้นเอง ส่วนกางเกงค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เอวสูงปรี๊ดอาจจะดูเหมือนว่าย้อนแย้งกับเทรนด์ที่เราบอกไปว่าเป็นเอวต่ำแต่ใดๆคือเราสามารถที่จะเอามา mix and match ได้ ส่วนเสื้ออันนี้แหละเทรนด์ของเขาเลยเป็น crop นั่นเอง ถ้าอยากให้มัน crop กว่านี้ก็พับขึ้นเข้าไป match กับกระเป๋าที่มันมีความเพชรผมวิบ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 ก็เป็นเพชรเพชรแบบนี้วิบวับวิบวับก็คือ match กันได้ทั้งตัว เพราะฉะนั้นลุคนี้เนี่ยจบทั้งตัวไม่น่าจะเกิน 1,000 บาทจ้ะไปซื้อเลยจ้ะ อ่ะลุคมันหน้ามันโหนกที่มาจากสี acid lime ผ่านไป เดี๋ยวไปดูลุคต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร ไปเลยจ้ะ ขอกระโดดหนึ่งทีแล้วหายตัว 1 2 3แรนกลับมาแล้วนะคะ กับลุคที่ 2 นั่นเองนะคะ ลุคนี้เนี่ยเรามากับโทนสี Anise Flower ค่ะ เสื้อและหมวกโทนเดียวกันเลยนะคะ ก็จะเป็นเสื้อ crop ด้วยคุณผู้ชม แล้วก็เป็นแนวแบบว่าไหมพรม ส่วนกระโปรงก็เป็นทรงนี้ สมัยยุค 90 2000 เวอร์นะคะ เป็นสีแบบว่าจาว่าก็คือ อมทุกสีรวมกันไว้เป็นสีรวมผูกกันนะคะ แล้วก็รองเท้าจ้ะส้นตึกคุณผู้ชมส้นตึกแล้วก็ยังมีเชือกคาดแบบนี้ นี่แหละคือเทรนด์ของ Y2K แล้วก็เสริมด้วยกระเป๋าแบบเว็บวับนั่นเอง นี่หมวกเอ่ยเสื้อเอ่ยกระโปรงเอ่ยรองเท้าเอ่ยกระเป๋าเอ่ยรวมกันทั้งลุคแบบนี้ไม่เกิน 1,000 ตามไปตามส่วนลุคต่อไปเป็นอย่างไรไปชมกันเลย กลับมากันที่อีกหนึ่งลุคนะคะลุคนี้เนี่ยยังคงอยู่กับรองเท้าส้นตึกแล้วก็ผูกเชือกแบบนี้ค่ะ แต่ว่ากระโปรงเนี่ยจะเป็นกระโปรงแบบ mini skirt นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถทำให้มันสั้นขึ้นได้อีก หรือว่าจะใส่เป็นเอวสูงแบบนี้ก็ได้ หรือจะไปขยับใส่เป็นเอวต่ำก็แล้วแต่ ส่วนเสื้อก็มาเป็นแบบ crop นะคะ ซึ่งโทนสีของเขาเนี่ยมันก็จะไปทางโทนส้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เข้ากับกระเป๋านั่นเองจ้ะ นอกจากนี้ความเป็น signature อีกอย่างหนึ่งก็คือเหล่ากิฟลูกปัดเหล่านี้ นี่จ้ะ มันทำให้เราดูแบบว่าย้อนกลับไปยุค 80 90 2000 ได้เป็นอย่างดี ลุคนี้ทั้งตัวรับประกันได้ไม่เกิน 1,000 หลัก 10 หลักร้อยทั้งตัวแบบนี้ไปตามจ้ะ และลุคต่อไปจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย มากันต่อกับลุคที่ 4 นะคะ ลุคนี้เรายังคงพึ่งพาแวร์วนไปกับกระเป๋าวิบวับแบบนี้ และเสื้อของเราค่ะ บางคนก็จะใส่เป็นผีเสื้อตัวเดียว แต่ว่าบางคนก็สามารถ match ได้กับเสื้อที่เป็นตาข่ายแบบนี้ และก็กางเกงสามารถ match ได้กับกางเกงยีนเอวสูง หรือถ้าจะให้ Y2K จ๋าๆเลย ก็ใส่เอวต่ำโหลดเตี้ยโชว์ซิกแพคโชว์สะดือไปเลยจ้ะ รองเท้ามากับรองเท้าส้นตึก อันนี้ก็เป็นลักษณะของผ้าใบนะคะ เป็นการ adapt เข้าทั้งหมดเลย แต่ว่าบางคนจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันแพงแน่เลย ไม่จ้ะ 60 กว่าบาท รองเท้า100 กว่าบาท อย่างที่บอกรวมกันทั้งตัวไม่เกินพันแน่นอน
Okay.
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปตามกันได้ แล้วเดี๋ยวลุคถัดไปเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ จ้า กลับมาแล้วกับลุคสุดท้ายของวันนี้นะคะ แน่นอนจากที่บอกไปว่าเทรนด์แวร์วนไปก็มาแรงไม่แพ้ Y2K เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอามา match กันนะคะ กับรองเท้าผ้าใบเป็นส้นตึกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กางเกงสีเขียวตัวนี้เอวสูงนะคะ แน่นอนว่าเสื้อที่มาแรงสุดๆเลยคือตัวนี้ ใส่กันสนั่นหวั่นไหวทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ ถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าโป๊ไปแม่ตีนะคะ ก็ไปเอาเสื้อกล้ามมาใส่ด้านในแบบนี้ก็ได้ น่ารักทีเดียวแหละ แล้วก็เสื้อด้านในแล้วแต่จะไปเป็นสีอะไรก็ได้ เพิ่มความ Y2K เข้าไปอีกคือแหวนจ้ะ นี่นะคะ แล้วก็ไป match กับการติดกิฟต์ติดอะไรเพิ่มเติมก็ได้ หมดทั้งตัวนี้ไม่เกิน 1,000 บาท แต่ถ้าสมมุติว่า เป็นการแวร์วนไปอาจจะไม่เกิน 300 ไปติดตามกันได้ เดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้ว่าไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ และแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยนิวก็ยังคงมี voucher มาแจกกันด้วยนะคะ แจกไปเลย 300 บาท ขั้นต่ำ600 บาท แจกทั้งหมด 3 รางวัลค่ะคำถามง่ายมากเลย แค่บอกเข้ามาว่าในบรรดา 5 ลุคนี้ คุณชอบลุคไหนมากที่สุด อยากแต่งตามลุคไหนมากที่สุด เพราะอะไร ตอบเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาลิงก์ของเราเนี่ยไปแชร์ลงใน Facebook ด้วยนะคะ หรือว่าจะไปแชร์ช่องทางไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นเกมกันด้วยนะคะ ก็จะรอรับรางวัลแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Shopee TH กันด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญคลิปนี้ถ้าใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกวัน แต่หวยออกวันที่ 1 กับ 16 ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ